ช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม เข้าโรงเรียนนะครับโอบบุญเข้าโรงเรียนวันที่ 4นะครับผมมาดูว่า จะเป็นอย่างไรครับผมวันที่ 4นะครับผมคุณโอบโอ้โหจะเอาของรางวัลอย่างเดียวเลย เอาออกมา ยกขาก่อนยกขายกขาสูง ยกขาสูงขา สูงสูงยังไงสูงยังไงโอ้โหเก่งมากครับผมอันนี้วันที่ 4นะครับผมวันที่ 4โอ้จำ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 เก่งมากเก่งมากนะครับผม เอาโอบมา โอบ ยกขาสูงขาขาขาด้วยขาสูงสูงดิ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  จำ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 โอ้เก่งมากนะครับผมนักเรียน สุดยอดสุดยอดนักเรียนของเราดูฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ด้วยขายกขา ยกขาสูงสูงสูงได้สูงสูงมาสูงมา อะไรโอ้เก่งมากเก่งมากครับผมจำจำจำ นี่สุดยอดนักเรียนอินเตอร์ของเราเอามาเอามาเอามาให้แม่ชื่นใจขายกขาขาฝั่งนี้ฝั่งนี้ยกสูงสูงสูงอีกสูงอีก โอ้เก่ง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  ฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งขวาขวา ขวายกยกขายกสูงสูงสูงอีกสูงอีก เรียบร้อยผ่านนะครับผมผ่านผ่านผ่านนะครับผมเก่งมากเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับผม ฝั่งนี้ขาขาฝั่งนี้ ขายกสูงยกสูงฝั่งนี้สูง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  เก่ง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 นะครับผม แก้วนะครับผมนักเรียนของเรานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบักหล่าโอบบุญด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย นี่